น้ำหนัก สี่ร้อย กิโล เรื่องน่าแปลกของปลาหมอทะเลนะครับ คือมันสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอควาเรียมภูเก็ต
อืมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอควาเรียมภูเก็ตนะครับผมเราก็กำลังจะดูปลากันอยู่นะครับ นี่
นี่แหละ
แหม เสียดายมันลงไม่ได้นะนี่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่าแต่น่าจะไม่เห็น หรืออาจจะเห็นก็ไม่รู้ ปลาเต็มเลย ปลาตัวเล็กๆนะครับ เนี่ย ทั้งแถวเลยดำๆเลยนะ พอมาอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำเริ่มใสนะ นะ ฟากนี้น้ำเริ่มใสแล้วทะเลที่นี่นะแปลกอย่างคือไม่เหนียวตัวนะลมพัดไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยเหมือนชะอำอยากดำน้ำอ่ะ
ใสอย่างเงี้ยนะ
เออ อยู่แถวบ้านดำนาอย่างเดียวเลย ปลาวาฬโอมูล่า อืม กระดูกปลาวาฬ เอ๊ะเคยไปเจออยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะเจอซี่โครงตรงนี้มันชิ้นหนึ่งอะ จำไม่ได้ว่าที่ไหนวะ กระดูกปลาวาฬ ปลาวาฬมีกระดูกสันหลังอะ เจอเต่าหมูบิน เจอเต่าหมูบินครับนี่ เหมือนที่บ้านเราเลย นะฮะ หลังลื่นเลยมีแต่ตะไคร่ มีกี่ตัวไม่รู้ <laughs> ว่าอยู่เดี๋ยว เห็นเปล่า ว่ายเลิศเลยนะแล้วมันไม่กัดปลาด้วยนะ แมวกระโดงสูงนะครับ ปลานกแก้ว
ก้างพะร่วงเหรอ
เออ
นี่ชื่อปลาเหรอเนี่ย
ชื่อปลาครับกลางพระร่วง
เฮ้ย ใส่แล้วนะ
ใสเห็นข้างในหมดเลย
เห็นก้างเลยอะ
เออ
เออ
ข้างหลังยิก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 เลยหางว่าย
นั่นเท่ว่ะ
กลางพระร่วงหายากนะตายง่ายด้วย
เหรอ
เออ
เนาะ
นี่ออสการ์ ออสการ์มันก็ยังน่าเลี้ยงนะเฮ้ยถ้ามันถ้ามันอย่างเงี้ยมันเหมือนมันจะไข่
เออ อ่ะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยถ้ามันแบบว่ากัดพื้นหรือว่าแหวกเงี้ยมันจะไข่ ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้านี่คือไฟมันเนี่ย
ใช่เหรอเขาเปิดไฟเฉยๆวะ
มันเป็นตัววัดไฟเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วมันตื้อๆตลอดเหรอ
ใช่มันจะปล่อยตืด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 นี่ไง
อู้ยตัวเบลอเลยอ่ะ
ดูตัวดิ
ไหนอ่ะยังไม่
นี่ไง
นี่ไง
ขนลุกเลย ทำไมปลาไหลไฟฟ้าจึงไม่โดนไฟฟ้าช็อต
เออ
จริงแล้วปลาไหลไฟฟ้าเองก็โดนกระแสไฟฟ้าของตัวเองช็อตเหมือนกันแต่ด้วยรูปทรงยาวและรูปทรงใหญ่ของปลาไหลไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าไม่อาจทำอันตรายตัวมันเองได้แต่อย่างไรก็ตามเหยื่อที่มีขนาดเล็กกว่าจะหมดสติเมื่อโดนกระแสไฟฟ้าช็อตนะครับ
ใช่
ถ้าเราไปโดนตัวมันอะเหรอ
ไม่ต้องโดนเลยแค่อยู่ในน้ำใกล้ๆเนี่ย เคยเห็นอยู่ที่มันช็อตจระเข้อะจระเข้งับมันอะ
เออ เนี่ยคุณรู้หรือไม่
มันปล่อย มันมันปล่อยแบบปึ๊บไอ้เข้แบบ ตักเลยและตัวมันก็นิ่งด้วยนะสักพักหนึ่งตัวมันก็คลาย พอเวลามันปล่อยไฟฟ้ามาเนี่ยมันจะเหมือนมันจะเหนื่อยอะ
ส่วนที่เป็นไฟฟ้านี่ช็อตเหยื่อคืออยู่ข้างล่าง ส่วนสีเขียวคือผลิตกระแสไฟฟ้านี่ตัวกลางลำเป็นแบตเตอรี่
โอ้
สีฟ้าขับเลียเหยื่อ
ธรรมชาติเนาะ หูใหญ่มากนะเนี่ย
เออใหญ่ว่ะไม่เคยเห็นเลย
ปลาดุกไฟฟ้าเอานี่ก็ปลาดุกไฟฟ้าเอา เฮ้ยไม่เคยเห็นว่าปลาดุกไฟฟ้าปลาดุกไฟฟ้าเป็นปลาน้ำจืดที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้สูงถึงสามร้อยห้าสิบโวลต์อย่างนี้ถ้ามีในที่บ้านนะไม่ต้องขอไฟเลยเนี่ย นี่สิงโตนะไอ้พวกนี้มีพิษนะ
ตัวทะเล
เออปลาสิงโต ตัวใหญ่มาก กุ้งนักมวย <laughs> นี่กุ้งนักมวย แหม ไฟแดงครับผมตอนนี้ตั้งท่าอยู่ด้านหลังครับแต่ไม่มีเพื่อนไม่มีผู้ต่อสู้
ไม่มีบัตรเงิน
เออเท่ว่ะ
ไม่มีบัตรเงิน อ่ะเนี่ยตัวนี้
เห็ดทะเล เหมือนเห็ดหูหนูเลยอ่ะ เออเท่อะ อยากมีตู้ใหญ่ๆอย่างนี้ที่บ้านยังเลยอ่ะ ฉลามหูดำ
อ้าวไม่ใช่หลังขาวอ่ะ
นี่ไงฉลามครีบดำปลาฉลามครีบดำครับผมหรือว่าฉลามหูดำ เป็นฉลามที่ไม่ดุนะ
ใช่เหรอ
ใช่ แต่เคยมีประวัติงับขาคนเหมือนกัน
อืมดูมัน alert จังเลยไม่เห็นมัน
มันจะว่ายตลอดครับ
มันไม่อยู่นิ่งๆเลย
มันจะว่ายตลอด ฉลามหูดำ คิดดูดิถ้าที่บ้านเลี้ยงออฟฟิศเลี้ยงนะโคตรเท่อะ
ตัวโหยหนาวอ่ะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าผิดกฎหมายไหมแต่เมื่อก่อนจตุจักรมีขายเมื่อประมาณ
ใช่
สิบห้ายี่สิบ ปีที่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะ แมงกะพรุนพระจันทร์นะครับ แมงกะพรุนถ้วย มันคันไหมพวกเนี้ยเฮ้ยดูดิ มันว่ายเท่อะดูมันว่ายดิ รู้ไหมว่าไอเนี่ยมันคืออะไร หนาตึบนะครับจริงๆมันไม่ใช่กระจกนะ มันไม่ใช่กระจกสำหรับตู้ใหญ่ๆนะครับที่มันโค้งได้แล้วมันคืออะคริลิก นะครับ มันคือแผ่นอะคริลิกนี่ตรงนี้เลยแผ่นอะคริลิกหนาหนึ่งร้อยมิลนะครับผลิตในประเทศไทยโดยบริษัท อาร์ พี ที Asia จำกัดนะครับผมนี่ โคตรหนาแล้วก็โคตรหนักนะครับแข็งปึก อะคริลิกนี้ร้อยมิลนะก็สิบเซนนะครับนี่ดูเลย คิดดูมันทนแรงดันขนาดไหนผมว่าที่นี่รับผลิตนะใครอยากได้หนาบางอะไรเงี้ยน่าจะมีหมดลองไป search ชื่อดูนะใครอยากทำบ่อปลาในบ้านนะครับ อาร์ พี ที Asia จำกัดนะครับผม อะคริลิก ใหญ่มาก อันนี้ปลาเก๋าหรือปลาหมอทะเล เฮ้ยปอดูคู่นี้นี่ นี่ดูมือผมเนี่ย <laughs> เราเทียบกับปลา
ปีเว้ย
<laughs> โอ้นี่กระโปรงนี่ก็ใหญ่อะเนี่ย
เปล่าเวลามันดูดน้ำเขาดีกว่า
ใช่ มันดูดบับเลย นี่ถ้าตกปลาตกได้นี่ดึงไม่ขึ้นเลยเนี่ย
Oh my. Oh. Fish this thing are not easy to catch on rod and reel. You guys saw that was an intense fight. hundred twenty pounds of drag. He was pulling that like nothing. Feel that thing, bro.
Woo! Land on a big lion super baby. Oh, all right, I'm good. That's a dinosaur. Oh my gosh. This fish is over. Just like that. Look at that. Look at that came up. We're gonna help him get down. Here we go. There he goes.
Let's do a high five. Yeah. เฮ้ยเก๋าเหรอ
ไอ้เก๋าบัวพง
เคยเห็นเมืองนอกมันตกกันที่ตอม่อทะเลเอ้ยมึงได้ไม่เอาขึ้นเรือ บ้าไปแล้ว
เป็นเป็นเป็นปลาที่กระดูกแข็ง
ไอเนี่ย
หนักใหญ่ที่สุด
เคยเห็นนักประดาน้ำเขาลงไปอะ แล้วมันทำเสียงด้วยนะเหมือนปรากฏมันทำเสียงว่าอุ๊กอุ๊กอุ๊กนี่ทุกตัวนี่มีชื่อนะครับผม ทุกตัวมีชื่อนะนำมาดูหน่อยนี่ปุณวัฒน์นะครับผมโอ้อายุสามสิบเอ็ดปีไว้เฮ้ย ปุณวัฒน์สามสิบเอ็ดปี
มีสาม
โห นี่พี่สุพนาถนะครับผม ชื่อเป๊ปนะมีชื่อเล่นนะครับเขามีชื่อจริงแล้วมีชื่อเล่นนะพี่เป๊ป เจษลินนี่พี่ติ๊กนี่พี่ติ๊กจะตัวดำๆนะ เออมีชื่อนาเนียด้วยเนี่ยโอ้แสงสะท้อน นาเนียชื่อซิมิลัน เขาบอกน้ำหนักหมดเลยนะน้ำหนักความยาวอายุนี่สามสิบปีตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับอายุสามสิบปีเนี่ย คิดดูใครตกได้แล้วฆ่าเขาก็เหมือนฆ่าคนเลยเนี่ย <laughs> เนี่ย สามสิบปี
ไอ้ชิพง
ชิดพงษ์เหรอ หนักสองร้อยกิโล ชิดพงษ์
อายุมากสุดแล้ว
อ้าวตายไปแล้ว
อ่ะ
นี่ไงตายเมื่อห้าหก ชิดพงษ์ตายไปแล้วครับผม
อันนี้ก็ตายแล้วสามห้า
อายุสามสิบแปดปี เออ
ตอนนี้อายุมากสุดในโลกก็สามสิบเอ็ดปี
เฟื่องฟ้า เรื่องน่าแปลกของปลาหมอทะเลนะครับคือเมื่อขนาดยังเล็กนะจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย
สิบ
นะครับพวกมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กซึ่งมีตัวผู้เพียงหนึ่งตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับในกลุ่มคุมฮาเลมปลาตัวเมียทั้งหมดนะครับที่น่าแปลกคือถ้าตัวผู้ตายลงตัวเมียในกลุ่มจะเปลี่ยนเพศเป็นตัวผู้เพื่อคุมฮาเลมต่อไปและปลาหมอทะเลสามารถมีอายุได้ถึงห้าสิบปีนะครับผม น้ำหนักสี่ร้อยกิโล มันสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ ปลาหมอทะเลเปลี่ยนเพศได้ เออเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับผม โหมันกินเต่าได้นะกินฉลามขนาดเล็กกินกุ้งมังกร เป็น ปลาหมอทะเลนะเป็นปลากระดูกแข็งที่สุดในแนวปะการัง ฮะ ใช่ไหม น่ารักว่ะ อุ้ย น่ารักว่ะ เฮ้ยนี่มีกระเบนนกด้วย เฮ้ยน่ารักว่ะ ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ฮะ
ร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ยมันมันเหมือนเอาไว้โชว์เนาะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปดีๆยังมีเยอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ